โอ้ดำเนิน
ชาวอำเภอดำเนินสะดวกส่วนใหญ่มีอาชีพเกษตรกรรมทำสวน โดยอาศัยน้ำจากคลองดำเนินสะดวก และคลองซอยต่างๆ โดยทำสวนเตียนปลูกพืชผักต่างๆ และปลูกไม้ยืนต้น เรียกว่าสวนใหม่ ปลูกไม้ยืนต้นชนิดใดชนิดหนึ่ง บนร่องสวนเต็มร่อง หรือหากมากชนิดก็ปลูกเป็นแถวเป็นแนวอย่างมีระเบียบ เช่นองุ่น ละมุด ชมพู่ มะพร้าวน้ำหอม ฝรั่ง และได้นำสินค้าจากสวนมาจำหน่ายซื้อขายกันโดยทางเรือ จนเรียกว่าตลาดน้ำ และกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ ได้แก่ตลาดน้ำคลองต้นเข็ม ตลาดน้ำคลองลัดพลี และตลาดน้ำเหล่าตักลัก ซึ่งอยู่ในเขตเทศบาลตำบลดำเนินสะดวก ตลาดน้ำที่เกิดขึ้นเป็นแห่งแรก บนสายคลองดำเนินสะดวกนี้คือ ตลาดน้ำคลองลัดพลี ตัวแทนตลาดน้ำของเมืองไทยที่ดังไปทั่วโลก บริเวณพื้นที่ของตลาดน้ำนั้น ขยายไปกว้างขวางมาก โดยในช่วงปีพุทธศักราช 2500 ขยายกินบริเวณตั้งแต่ปากคลองลัดพลี ไปตามคลองขุดดำเนินสะดวก ซึ่งชาวบ้านเรียกว่าคลองใหญ่ ไปถึงบริเวณปากคลองทองหลาง และบริเวณหน้าโรงภาพยนตร์ดำเนินเธียเตอร์ ใกล้วัดโชติทายการาม ในวันนัดท้องน้ำจะคลาคล่ำไปด้วยเรือสินค้า ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นเรือสำปั้น จอดเรียงรายกันยาวนับเป็นกิโลเมตร เพื่อมาซื้อขายผักผลไม้นานาชนิดจากสวน โดยเฉพาะอย่างยิ่งองุ่นสีเขียวพันไว้มะละกา และสินค้าหัตถกรรมพื้นบ้าน ตลาดน้ำจะเริ่มตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาไปจนถึงเวลาประมาณ 11 นาฬิกา 30 นาทีเป็นประจำของทุกวัน การเกิดของตลาดน้ำเมื่อพิจารณาจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ในช่วงสมัยนั้นจะพบว่าเกิดในเวลาไล่เลี่ยกับการขุดคลองนั่นเอง ชุมชนสองฝั่งคลองดำเนินสะดวก เป็นชุมชนที่เติบโต คู่มากับแม่น้ำลำคลอง ตลอดสายคลอง มีคลองลัดเชื่อมพื้นที่ภายในกับคลองใหญ่ ไม่ต่ำกว่า 200 คลอง และในจำนวนนี้มีไม่น้อยที่ตัดกัน เกิดเป็นเครือข่ายสายน้ำเชื่อมหมู่บ้าน ตำบล อำเภอ และจังหวัดเข้าด้วยกัน ด้วยความเรียบง่ายและมีเสน่ห์ของตลาดน้ำดำเนินสะดวก ซึ่งเกิดจากการดำรงชีวิต และพัฒนาตนเองของชาวชนบทในสังคมไทย ที่มีคลองเป็นตัวแปร ประสานความเป็นวัฒนธรรม ดูแปลกตาสำหรับคนต่างถิ่น เนื่องจากคนไทยแต่ครั้งโบราณ มีความชำนาญ และเคยชินกับการสัญจรทางน้ำ การพัฒนาการติดต่อจึงมุ่งใช้ทางน้ำเป็นสำคัญ โดยเฉพาะคลองดำเนินสะดวก ซึ่งพิเศษกว่าคลองอื่นๆ เพราะเกิดจากการขุดขึ้นจากฝีมือมนุษย์ทั้งสิ้น ดังนั้นจึงกล่าวได้ว่า ตลาดน้ำดำเนินสะดวก เป็นมรดกทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่า เป็นความภาคภูมิใจของชาวดำเนินสะดวก เปรียบประดุจของมีค่า ประเมินราคามิได้ และสามารถพูดได้ว่าตลาดน้ำดำเนินสะดวก คือเสน่ห์แห่งสายน้ำที่มีอยู่แห่งเดียวในโลก ความประทับใจแหล่งประวัติศาสตร์สายน้ำของชาวดำเนินสะดวก คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ได้เสด็จประพาสต้นอำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี เมื่อวันเสาร์ที่ 16 กรกฎาคม พุทธศักราช 2447 ขึ้น 4 ค่ำปีมะโรง จุลศักราช 1266 หรือรศ123 พระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นำเรือพระที่นั่งเข้าเทียบท่า หน้าวัดโชติทายการาม ตรงศาลาการประเรียนที่สร้างใหม่ และประทับแรมบนศาลาการประเรียน และได้เสด็จทางชลมาศพายไปตามลำพังพระองค์เอง โดยไม่มีผู้ติดตาม เพื่อต้องการทราบความเป็นอยู่ของราษฎร ทรงทอดพระเนตรเห็นว่า น้ำหลากไหลเชี่ยวมาก ผลไม้ในสวนถูกน้ำท่วมจนหมดสิ้น พระองค์ได้ทรงพายเรือ เลาะลัดเข้าทางคลองลัดพลี ผ่านวัดราชเจริญธรรมหรือวัดสุน เมื่อเสด็จมาถึงบ้านนางพึ่งแซ่เล้า จึงเชิญให้ขึ้นบ้านให้ลูกชาย คือเจกหวดไว้หางเปียยาว ยกกระบะใส่กับข้าวและหม้อข้าว ถ้วยชามออกมาให้พระองค์เสวย ในขณะนั้นเจกหวดหันไปมองดูพระบรมฉายาลักษณ์ที่เขาซื้อมาตั้งที่หิ้งบูชา แล้วกราบพระองค์ท่าน ท่านจึงตรัสกับเจกหวดว่าฉลาดและตาแหลมดี แล้วจึงตรัสให้กรมพระยาดำรง เขียนพระบรมราชโองการ แต่งตั้งให้เจกหวดแซ่เล้าเป็นมหาดเล็กของพระองค์ ในหนังสือตราตั้งนั้น ประทับตราและลงพระปรมาภิไธยมอบให้เจกหวด ตั้งแต่นั้นมาชาวบ้านจึงเรียกเจกหวดมหาดเล็ก ซึ่งได้ถึงแก่กรรมไป 40 ปีเศษแล้ว เหลือแต่บรรดาลูกหลานอีก 5-6 คนเท่านั้น ปัจจุบันเราสามารถสืบสานตำนานประวัติศาสตร์ โดยล่องเรือทางน้ำชมความงดงามตามรอยเสด็จประพาสต้น